อันนี้คือชัมปงนะคะ
คล้ายๆลิ้นจี่
อันนี้ถูกแล้วอะไรลิ้นจี่ไม่เหมือนกัน
คายลิ้นจี เบนไทโกะอันนี้เรียกเบนไทโกะ
วันนี้เราเดินทางจากฟูจิเพื่อจะไปจังหวัดนากาโนะนะคะ ซึ่งระหว่างทางก็จะผ่านจังหวัดยามานาชิ ซึ่งจังหวัดยามานาชิเนี่ยจะเป็นจังหวัดแรกที่ผลิตไวน์ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเขาผลิตไวน์มาแล้วตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะคะ และผลผลิตไวน์ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมาจากจังหวัดยามานาชินี่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยไร่องุ่นนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะมีสวนแอปเปิลแล้วก็สวนลูกพลับนะคะ โดยเฉพาะลูกพลับเนี่ยจะเห็นแทบทุกหลังคาเรือนเลยนะคะ ก็จะเหมือนกับบ้านเราที่ปลูกต้นมะม่วงอะค่ะ
นี่
นี่นี่นี่
ด้วยโอ้ย
โอ
อยากจ้อดเอาได้ปะสีอะไร
ย
นอกสีอะไรกัน
สีอะไรแม่มอนตอบหน่อย
สีเหลือง อามาแม่มันรู้จักอยู่
โอ
สีส้มไม่ใช่สีเหลือง
้ อ๋อ
น่าแน่ขอให้ฉันชนะหน่อยเถอะ
การเดินทางครั้งนี้นะคะ เราก็จะรับประทานอาหารที่จุดพักรถของไฮเวย์นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีอาหารให้เลือกอยู่หลายอย่างนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อจานค่ะ
อันนี้นะคะเป็นองุ่นที่เราซื้อมาตรงข้างทางนะคะ ดูลูกมันแปลกๆมากๆเลย พันธุ์อะไรไม่รู้จำไม่ได้เขาบอกแล้วแต่จำไม่ได้ชื่อยาวมาก
เป็นอ่าไซมัสคัสผสมอีกพันหนึ่ง
เออ
อ่าลองกินดิ
ลูกมันจะใหญ่นะคะเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูลูกใหญ่ ใหญ่มากๆเลย อืม มันไม่กรอบ
อืม
มันไม่กรอบมันจุซซี่
อืม
น้ำเยอะ แต่ถ้าจะมองอร่อยไหม แบบนี้อร่อยกว่ามันกรอบ อย่างเงี้ยอร่อยกว่า
หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปเที่ยวเมืองนาราอิในจังหวัดนากาโนะค่ะ ซึ่งเมืองนาราอินี้ถูกสร้างตั้งแต่สมัยเอโดะ เมืองนี้มีความสำคัญมากนะคะ สำหรับผู้ที่สัญจรเส้นทางระหว่างโตเกียวและเกียวโต ซึ่งจะเป็นจุดพักที่สำคัญและก็จุดกระจายสินค้าของผู้คนสมัยนั้นค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่นาราอิจูโกะนะคะ ด้านตรงนี้ก็คือสถานีรถไฟนะคะ ซึ่งหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเก่าแก่สมัยเอโดะค่ะ
คนเดิน
น่าจะเป็นที่สมบูรณ์ที่สุดของญี่ปุ่นที่ยังมีคนอาศัยอยู่นะคะ
ข้างหลังคืออะไรครับ
ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำสถานีรถไฟ เดี๋ยวพาไปชมนิดหนึ่ง
ไม่ค่อยสะอาดค่ะ
ไม่ค่อยสะอาดนะแต่แต่ก็ ยังดีกว่าห้องน้ำรถไฟบ้านเรา
วันนี้ค่อนข้างโชคร้ายค่ะ เพราะว่าฝนตกเราเลยไม่สามารถที่จะเดินเข้าชมความสวยงามของเมืองนาราอิได้ ยังไงก็ตามเราก็จะขับรถพาทุกคนชมความสวยงามของเมืองนาราอิค่ะ หลังจากเราเยี่ยมชมนาราอิแล้วเราก็จะเดินทางเข้าที่พักนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพักอยู่ที่เมืองโอมาจิค่ะ ซึ่งเมืองโอมาจินี้จะเป็นเมืองที่เขามาดูใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็จะมาเล่นสกีในฤดูหนาวค่ะ วันนี้เราจะเข้าพักที่โรงแรมคุโรเบะซันวัลเล่โฮเทลนะคะ ซึ่งโรงแรมก็จะมีออนเซ็นแล้วก็อาหารเช้านะคะ จะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะอาหารเช้าของโรงแรมเขาจะจัดเป็นเซตของแต่ละคนนะคะ ซึ่งเราสามารถเติมได้เฉพาะข้าวเปล่าค่ะ
บรรยากาศค่ะ ตอนนี้อากาศ สิบ องศานะคะ ค่อนข้างเย็น แต่มีคนนึงนะคะ มาเสื้อแขนสั้น เสื้อแขนสั้นคนนู้น คนนู้น <laughs> เขาบอกว่าเขาเช็คอากาศมาแล้วมันประมาณ ยี่สิบ
วันนี้เราก็จะขับรถนะคะ ชมความงามบริเวณรอบๆอุทยานแห่งชาติ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
ชูบุซังกากุหรือว่า Alps Japan นะคะ
โอ้โห
โดยเราจะขับเส้นเมืองโอมาชิไปที่จังหวัดอิโตอิกาวะระยะทางประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ระหว่างทางเราก็จะแวะเที่ยวทะเลสาบคิซากิ แล้วก็ทะเลสาบอาโอกินะคะ ซึ่งสองทะเลสาบนี้เป็นทะเลสาบที่สวยงามมากๆค่ะ
แม่มอนจะขับไปไหนเนี่ย
ขับพาเที่ยว
<laughs> ขับมาแม่มอนจะจะขับรถพามะเที่ยวนะ
โอ้ฉันไม่กล้าขี่
เอาฉันไม่กล้าขี่
บริเวณทะเลสาบคิซากิก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่หนึ่งของจังหวัดนากาโนะนะคะ คนที่มาที่นี่ก็จะมาพายเรือคายักนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆก็จะมีออนเซ็นหลายที่นะคะ และที่สำคัญในฤดูหนาวเขาก็จะมาเล่นสกีที่นี่กันค่ะ
เกาลัดนะคะ เนี่ย ลูกนี้มีสามเม็ด นี่หนึ่งสองสาม
โอ้ย
น้ำ
คมมาก
คมมาก
เหมือนหอยเม่น
ใช่ เหมือนหอยเม่นกลมๆ
นี่คือต้นมันนะฮะ ต้นมันสูงมาก โอ้ให้เขาไปเถอะเกาลัดเมืองจีน ที่มาขายเรา
เกาลัดญี่ปุ่น
นี่เกาลัดญี่ปุ่น
อันนี้คือที่ตากข้าวของคนญี่ปุ่นนะคะ เขาจะไม่กองเหมือนบ้านเรา บ้านเราสมัยก่อนจะทำการกองไว้เพื่อให้ข้าวแห้ง แต่ว่าญี่ปุ่นนี่จะทำราวตากนะคะ เนี่ย ตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวหมดละ นี่นะคะ แนว Alps Japan นะคะ สวยมาก วิว
เกิดหลายๆเนาะ
วิวเดียวกับสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ เพราะสวิตเซอร์แลนด์ก็จะเป็นภูเขาแล้วก็ lake
หลายๆ ตกลง
ซึ่ง lake ก็จะมาจาก อะไรนะ
นั่นมา
หิมะเหมือนกันนะคะ เนี่ย
แต่ปัญหาของตรงนี้มันจะมีวิวด้านหน้าเป็นทุ่งนา
เอ่อ ที่จะวิวทุ่งเป็นทุ่งนา จะต่างกับสวิตแต่มันก็ได้ความเป็นธรรมชาตินะคะ ได้ความเป็นธรรมชาติ
ไม่เคย
แม่
แม่
ร้อง
มอน
มอนร้องเพลง bird
แบบเบิร์ดเบิร์ดหน่อย
bird แบบ bird bird แบบหมอลำหน่อยดิ
สบายสบาย
ร้องอะไรไม่รู้
ดูดูดูคลิป
สบายสบาย
ตอนนี้เราก็ขับรถถึงทะเลสาบอะโอคิแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะสับสนนิดนึงนะคะว่าอันนี้คือญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปนะคะ เพราะว่าวิวที่เราเห็นนี้นะคะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ที่ยุโรปเลยค่ะ ถ้าเรามองไปบนเขาจะเห็นเป็นลานอยู่สองลานนะคู่กันอยู่นะคะ อันนั้นคือลานสกีค่ะ
สองคนนี้ใครรู้มากว่าทำไมมันถึงเปลี่ยนสี
มันใบสดชื่นอยู่มันมันนั่นเด้ใบมันบ่เหี่ยวเด้
เส้นทางจากเมืองโอมาจิไปที่เมืองอิโตอิกาวะจะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนกันเยอะมากนะคะ ญี่ปุ่นเขาจะไม่ตัดถนนโดยการเลาะตามริมภูเขานะคะ แต่ว่าเขาจะใช้การตัดอุโมงค์ค่ะ เพื่อให้ระยะทางมันสั้นลง ซึ่งระยะทาง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร จะมีอุโมงค์ทั้งหมด สิบแปด อุโมงค์ค่ะในสมัยเอโดะ เมืองอิโตอิกาวะเป็นแหล่งผลิตเกลือที่สำคัญของจังหวัดชินาโนะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เมืองอิโตอิกาวะขึ้นกับจังหวัดนิอิกาตะค่ะ วันนี้เรามาถึงอิตาอิกาวะก็เกือบเที่ยงแล้วนะคะ เราจึงทำได้เพียงเที่ยวชมสวนเคียวคุซุยเอง ซึ่งออกแบบโดยคุณคินซาคุนากาเนะหากใครมาที่เมืองนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ร้านซูชิเคตสุนะคะ ซึ่งเป็นร้านซูชิที่สดและก็อร่อยมากๆค่ะ ซึ่งอร่อยนะคะ จนจนเราลืมที่จะถ่ายรูปอาหารเลยค่ะ
ตื่นเช้ามาก็บอก โอ้ย อะไรนะ เย็นเป็นบ้า
อ๋อ
อันนี้ร้อนเป็นบ้า
ไอ้ไอ้นี่ลงข้าวได้ไหม
อะไรเอียนเอียนเอียนอันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้
ห้าชิ้น กี่ชิ้นนะเจี๊ยบมีอยู่กี่ชิ้นนะห้าชิ้นเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้เก้าชิ้นห้าร้อยบาทนะ
แต่ละคนนี่กินเสร็จนะคะ ลุกไม่ขึ้นนะ คลานแม่มอแล้วคลานออกไปอามานี่เพราะว่าเป็นที่นั่งแบบญี่ปุ่น จะไม่ค่อยเหมาะกับผู้สูงวัยเท่าไหร่
วันนี้เราก็ขอจบทริป Alps Japan เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ใน episode ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ